กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันอีกครั้งกับเกม New World นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะครับว่า อาวุธแต่ละอาวุธภายในเกมมีอะไรบ้าง แล้วมันจะแบ่งเป็นสายอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ไปกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของอาวุธชนิดแรกก่อนเลยละกัน นั่นก็คือดาบโล่ status ที่ต้องการนะครับ ใช้ในส่วนของ strength และก็ค่า Dex ข้อดีของสายนี้ จะเป็นในส่วนของการถือดาบมือเดียว โจมตีศัตรูได้ทั้งแบบแรงและค่อนข้างเร็ว จุดเด่นของอาวุธนี้คือการโจมตีระยะประชิดนะครับ และมืออีกข้างก็ถือโล่ไว้ช่วยสำหรับในการป้องกัน โดยสาย skill นะครับ จะแบ่งออกเป็น2สายก็คือสาย Sword Master แล้วก็ Defender นะครับ โดยในส่วนของ Sword Master เนี่ย โดดเด่นในเรื่องของการทำ damage ใส่ศัตรู มี skill ทำ damage เป็นวงกว้าง เพื่อกำจัดศัตรูเป็นหมู่ มี skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่รุนแรงเพื่อปราบศัตรูเป้าหมายเดี่ยว มีความยืดหยุ่นในการทำ damage ค่อนข้างสูงนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ ต่อมาเป็น Defender นะครับ แนวหน้าท้าชน สายนี้จะเป็นสายประเภทแบบแท้งจ๋าเลย มี skill support การป้องกัน เพิ่มโอกาสบล็อกด้วยโล่ ลด damage กายภาพ ลด damage เวท มีโบนัสฟื้นฟูพลังชีวิต stun ศัตรูได้ ข้อเสียคือมันทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะ ต้องเน้นจากเพื่อนซะมากกว่านะครับ อาวุธต่อมานะครับ จะชื่อว่า Rapier โดยอาวุธนี้ status ที่ต้องการเนี่ยมันต้องการค่า Dex และก็ค่า Int ข้อดีของสายนี้นะครับ จะเป็นอาวุธแบบถือมือเดียว ใช้งานคล้ายดาบ แต่มีจุดเด่นคือการโจมตีที่ค่อนข้างเร็ว คือเอาง่ายๆครับ มันเร็วกว่าดาบนะครับ แต่มันก็คือดาบ โดยอาวุธนี้นะครับ จะแบ่งออกได้เป็น2สาย โดยสายแรกเนี่ย จะเน้นไปทางด้านการโจมตีให้ศัตรู ติดสถานะด้านลบ หรือสถานะเลือดไหลนะครับ โดยสายที่2เนี่ย จะเป็นการเน้นแบบ ประเภทแบบ พุ่งเข้าไปโจมตีหรือหลบ คือเป็นสายผิวไหวนะครับ อะไรประมาณนี้ โดยสายบัตรเนี่ย จะเป็นประเภทแบบนักดาบสาย debuff ซะมากกว่า แทงให้ติดสถานะเลือดไหล เพื่อให้ศัตรูเสียเลือดอย่างต่อเนื่อง สามารถกดท่า combo เพื่อเร่ง damage ของสถานะเลือดไหลได้ การต่อสู้ระยะสั้น damage ของสายนี้จะไม่เยอะ แต่ถ้าเล่นเกมยาวสู้นานพอเลือดก็อาจจะหมดได้นะ ต่อมาเป็นสาย Great สายนี้จะเน้นแบบพุ่งไปมานะครับ หลบท่าของศัตรูแล้วก็พุ่งเข้าไปทำ damage เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็ว ยากที่ ศัตรูนะครับจะตามทัน แล้วก็มี skill counter การโจมตีของศัตรูทำให้ศัตรูติด stun ได้ จัดเป็น สายการเล่นที่ฆ่ายากปั่นศัตรูนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงเลยนะ อันนี้ก็เป็น สายอีกสายหนึ่งของ Rapier นะครับ อาวุธประเภทที่ 3 จะชื่อว่าขวานหรือ Hatchet โดย status ที่ต้องการนะครับ ของขวานเนี่ย เราจะเน้นไปที่ค่า Strength และก็ค่า Dex นะ ข้อดีของขวานนะครับ ขวานเป็นอาวุธถือมือเดียว ใช้งานเหมือนดาบเลย แต่มีจุดเด่นตรงที่ว่า มี damage ที่ค่อนข้างแรงและเร็ว ถือว่าแรงกว่าดาบและ Rapier เลยทีเดียวนะครับ 2 อาวุธประเภทนี้น่ะ มันสามารถเล่นได้2สายครับ โดยสายแรกเนี่ย เป็นสายที่เน้นโจมตี1เป้าหมายจนตาย นะครับ ส่วนสายที่2เนี่ย เป็นสายแบบปาขวานหรือการโจมตีระยะไกล เหมาะสำหรับการโจมตี ศัตรูแบบปั่นป่วนนะครับ ป่วนศัตรูซะมากกว่าสายนี้นะ โดยสายแรกเนี่ยจะชื่อว่า Berserker เป็นคนคลั่งบ้าพลัง มี skill วิ่งเร็ว พุ่งใส่ศัตรู กด skill ทำ damage รัวๆ ยิ่งศัตรูเลือดน้อย Berserker ก็ยิ่งทำ damage ใส่ได้ค่อนข้างแรงนะ อีกทั้งหาก ทำ damage เป้าหมายเดิมต่อเนื่อง damage ที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นอีก เป็นอาชีพ ที่ออกแบบมาเพื่อไล่ฆ่า พวกศัตรูที่เลือดน้อยๆซะมากกว่านะ ส่วนสายที่ 2 หรือ Throwing เป็นสายปาขวานนะครับ ลดพลังป้องกัน พลังโจมตี slow ศัตรู สายนี้เป็นสาย debuff ศัตรูจากระยะไกลซะมากกว่า เพื่อให้เพื่อนเข้าชาร์จ จัดการศัตรูได้ง่ายในการลุยเดี่ยวของ Throwing มันก็ไม่ใช่ย่อยนะ สามารถปาขวานให้ติดคีย์เพื่อฆ่าศัตรูเองได้ คือมันก็น้องๆกับ Berserker เลยครับ แต่อันนี้เป็นสายแบบ เน้น ปาจากระยะไกลไม่ต้องเข้าไปใกล้ อันนี้อารมณ์ประมาณนี้เนี่ยครับ อาวุธประเภทที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นขวานยักษ์ status ที่ต้องการเราจะเน้นไปที่ค่า strength รัวๆเลยนะ ข้อดีของสายนี้ เป็น อาวุธที่ถือได้2มือมันมี damage ที่ค่อนข้างแรงและเร็วกำลังดี แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ อาวุธนี้นะครับสามารถเล่นได้2สาย โดยสายแรกเนี่ยคือเน้นโจมตีอย่างรุนแรง และหลายตัวพร้อมๆกัน ส่วนสายที่2เนี่ยคือเน้น ควบคุมศัตรูให้สู้กับเราได้ลำบากนะ อันนี้คือข้อดีของขวานยักษ์ โดยสายแรกนะครับจะชื่อว่า Reaper สายทำ damage เป้าหมายเดี่ยวที่โหดมากอีกสายหนึ่ง ดึงศัตรูที่อยู่ห่าง ให้เข้ามาหาตัวเองได้ พุ่งเข้าใส่ศัตรูที่อยู่ห่างออกไปได้ ใครที่โดน Reaper หมายหัวจะยากที่จะหนีรอด ทางเดียวที่จะรอดได้ก็คือต้องยืนแล่เท่านั้น อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วมันก็ดีนะ <laughs> ต่อมานะครับเป็นสาย Mauler ขวานสองมือแบบ ประเภทแบบ AOE หรือเหมาะสู้กับศัตรูที่มีจำนวนที่ค่อนข้างมาก เหมาะกว่าสู้แบบ 1-1 สามารถหมุนตัวดึงศัตรูให้เข้ามาหาตัวเองได้ รวมถึงมี skill ควงขวานทำ damage ใส่ศัตรูรอบตัว หากรอบตัวมีศัตรูมากกว่า 3 สายนี้จะทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นนะครับ อาวุธประเภทที่ 5 นะครับ คือค้อนรบหรือค้อนภาษาบ้านๆเราเนี่ยครับ ค้อนยักษ์ status ที่ต้องการเป็นเน้นเป็นที่ค่า strength เหมือนกัน ค้อนเนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบอาวุธถือ2มือ มีการโจมตีที่ค่อนข้างแรง แต่มีความเร็วที่น่าเป็นห่วง 2 อาวุธนี้สามารถได้2สายนะครับ โดยสายแรกเนี่ยคือเน้นโจมตีศัตรู1ตัวแรงๆ จนทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงง ส่วนสายที่2เนี่ยคือเน้นควบคุมฝูงศัตรูให้สู้กับเราได้ลำบากนะ โดยสายแรกนะครับจะชื่อว่าเจอร์กนัท เป็นสายที่ถึกทนเป็นตัวแทงให้ทีมได้ทำ damage เป้าหมายเดียวได้ดี skill หมู่ก็พอใช้ได้ มี skill แจก buff เพิ่มป้องกันให้เพื่อนในปาร์ตี้ สายนี้ออกแนวกึ่ง tank กึ่ง damage แทนที่จะมา CC อยู่ศัตรูก็ฆ่ามันทิ้งซะเลยดีกว่านะ ส่วนสายที่2นะครับ จะเป็น Claw Crusher เน้นทำ damage ระยะกว้างนะครับ ผลักศัตรูให้กระเด็น stun ศัตรูรอบตัวได้ จัดเป็นตัวโหดในโหมด War เพราะแจกซีซีศัตรูได้พร้อมกันหลายตัวมีความอึด ทนตามสไตล์ Warhammer หรือคอนยักษ์ แม้จะทำ damage ได้ไม่แรงมาก แต่ก็ทำ damage กันได้หลายเป้าหมายนะ ต่อมาอาวุธประเภทที่ 6 นะครับ ก็คือหอกหรือ spear status ที่ต้องการนะครับของอาวุธประเภทนี้ก็คือเน้นที่ค่า Dex และก็ค่า Strength นั่นเอง ข้อดีนะครับของหอก หอกเป็นรูปแบบ ประเภทแบบถือ 2 มือ เน้นโจมตีแรงและเร็ว มีจุดเด่นคือโจมตีระยะไกลกว่าอาวุธประเภทอื่นเนาะ อาวุธนี้สามารถเล่นได้2สาย โดยสายแรกคือเน้นทำให้ศัตรู อยู่ไกลจากระยะโจมตีโดนเราตลอดเวลา และสามารถปาหอกได้ ส่วนสายที่2เนี่ยคือเน้นโจมตีรวดเร็วมากทำให้ศัตรูติดสถานะด้านลบ โดยสายแรกของหอกนะครับ จะมีชื่อว่าโซเนอร์ มี skill ผลักศัตรูให้กระเด็นทำศัตรูให้ล้ม แจก debuff slow ได้ เป็น สายแบบคอยโซระยะให้เพื่อนปกป้องแนวหลังไม่ให้ศัตรูบุกเข้ามาได้สมชื่อ สายนี้ถือเป็นตัว CC มากกว่าแทงเพราะเน้นหยุดศัตรูมากกว่ายืนรับ damage แบบ defender เลยนะฮะ สายที่ 2 ของหอกนะครับ จะชื่อว่า Impaler มือหอกสายล่าเหยื่อ โจมตีศัตรูเป้าหมายเดิมซ้ำๆ ยิงทำ damage ได้แรงขึ้น สามารถแจก debuff slow สถานะเลือดออกใส่ศัตรูได้ พร้อมทั้งมี passive เร่ง damage เมื่อโจมตีศัตรูที่ติด debuff เพิ่มขึ้น เมื่อต้องทำ damage เป้าหมายเดียวซ้ำๆสาย Impaler นี่แหละคือคำตอบ เอาง่ายๆครับ เน้นฆ่าบอส บอสเนี่ยถ้าโดนบ่อยๆเนี่ย ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ต่อมาจะเป็นอาวุธประเภทที่ 7 แล้วนะครับ หรือก็คือธนู หรือ Bow status ที่ต้องการนะครับ หลักๆของอาวุธนี้ก็คือค่า Dex ข้อดีหลักๆของอาวุธประเภทนี้คือ มีการโจมตีที่ค่อนข้างไกล และเร็ว มีความรุนแรงด้วย โดยอาวุธประเภทนี้สามารถเล่นได้2สาย โดยสายแรกเนี่ยคือเน้นโจมตีศัตรูและหลบการโจมตีไปด้วย ส่วนสายที่2เนี่ยคือเน้นโจมตี แล้วก็ป่วนศัตรูเป็นวงกว้างเนาะ โดยสายแรกหรือ Skirmisher เป็นสายแบบที่นักธนูที่ค่อนข้างจะพลิ้วไหวนะ มี skill หลบหนี แล้วก็มีการที่สามารถแจก skill debuff ประเภท slow เลือดออกหรือติดพิษเพื่อลดศัตรูได้เนาะ แม้ damage จะไม่แรงแบบบัชแต่ถ้าปล่อยให้แจก debuff ไปเรื่อยเลือดของอีกฝ่ายก็ลดฮวบมาได้เหมือนกันโดยสายต่อมาเป็นสาย Hunter โดยสายเนี้ยมันโดดเด่นมากตรงที่ว่ามันทำ damage ได้ที่ค่อนข้างแรงและโดยตรง ทำ damage ได้ทั้งเป้าหมายเดี่ยวและหมู่ จัดเป็นตัวทำ damage ขาตายที่ต้องยืนตำแหน่งให้ดี เอาง่ายๆถ้าคุณแบบโดนทะลวงเข้ามาใกล้มาก มีโอกาสตายได้เลยนะ แต่ถ้าไปแอบหลอยศัตรูเนี่ย มันก็ทำให้ศัตรูไม่ได้รู้ตัวเหมือนกัน และก็มีโอกาสตายได้ไม่รู้ตัวเหมือนกัน อันนี้คือข้อดีของ Hunter นะครับ อาวุธต่อมาคือปืนยาวหรือ Musket status ที่ต้องการของอาวุธประเภทนี้เนาะก็คือค่า Dex และก็ค่า Int ข้อดีของอาวุธปืนนะครับ มันมีการโจมตีที่ค่อนข้างไกลและรุนแรง แต่ reload ที่ค่อนข้างนานเลยนะ โดยอาวุธประเภทนี้สามารถเล่นได้2สายนะครับ คือ สายเน้นโจมตีศัตรูแบบ1ตัว ส่วนสายที่2เน้นโจมตีแบบการวางกับดักซะมากกว่า โดยสายแรกของปืนยาวนะครับ ก็คือ Sharpshooter ถือปืนยิงแหลก ทำ damage โดยตรง อาชีพนี้เป็นตัว damage ระยะไกลขาตายอีก ตัวหนึ่ง แต่มันมีความแตกต่างตรงที่ว่า Sharpshooter กับ Hunter คือ มีการทำ damage ใส่เป้าหมายเดี่ยวได้รุนแรงกว่า แต่ทำ damage แบบวงกว้างไม่ได้แบบ Hunter นะครับ โดย Sharpshooter เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งนะครับ ที่ มีความเพิ่มความเร็วในการ reload ก็คือการนั่งยิงนะครับ เป็น skill นั้นที่ skill เดียวที่ ทำให้สามารถยิงได้ค่อนข้างเร็วเลย และแรงด้วย ต่อมา เป็นสาย Trapper สายเนี้ยมันเล่นเอาไว้สำหรับการปั่นศัตรูซะมากกว่านะ คือ วางไว้ให้ศัตรูมาเหยียบกับดักนะครับ แบบแล้วก็เวลาศัตรูมาติดกับดักเนี่ยก็ยิงจากระยะไกลนะ เมื่อศัตรูบุกมาก็จะโดนกับดักดึงให้อยู่กับที่ รวมถึงมีระเบิดติดกับตัวศัตรูเพื่อกดระเบิดทำ damage เป็นระยะวงกว้างด้วยนะ อันนี้ก็คือปืนยาวเนาะ อาวุธต่อมานะครับก็คือกระทาเพลิง โดย status หลักๆที่ต้องการนะครับของสายนี้ก็คือ INT โดยกระทาเพลิงเนี่ยเป็นอาวุธที่ถือ2มือ มีการโจมตีพลังเวทจากระยะไกลที่ดีพอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นสายเวททำลายล้างเลยนะ โดยอาวุธประเภทนี้สามารถเล่นได้2สายนะครับ โดยสายแรกเนี่ยคือเน้นเสกอุกกาบาตมาโจมตีศัตรูเป็นวงกว้าง ส่วนสายที่2คือเน้นศัตรูด้วย เพลิงพลังเพลิงซะมากกว่านะ คือแบบเข้าไปกลางวงศัตรูแล้วก็ปล่อยเพลิงนะครับเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ครับอ่ะ โดยสายแรกนะครับ หรือคือไฟเมด เป็นสายที่เอาไว้เผาสนามรบให้เป็น ไฟนะฮะคือ concept ของสายนี้คือ fireball สามารถทำ damage และก็เผาศัตรูไปพร้อมๆกัน และเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นไฟเผาเลือดศัตรูได้อีก ไฟเมดจำเป็นต้องยืนในตำแหน่งให้ดีนะ เพื่อลง skill ใส่ศัตรูอย่าปล่อยให้ศัตรูเข้าถึงตัว เพราะว่าเขาอ่อนแอในระยะประชิดค่อนข้างมากเลยนะ ส่วนสายที่2ก็คือ Pyromancer นะ จุดไฟรอบตัวผลักศัตรูให้กระเด็นออก มี skill พุ่งแล้วก็ พื้นกลายเป็นไฟ เผาศัตรูได้ดี มี skill Flamethrower พ่นไฟเผาศัตรูเพื่อลดเลือดศัตรูได้อย่างต่อเนื่อง อาชีพนี้ไม่ได้เน้นทำ damage อย่างเดียว แต่มีลูกเล่นในการทำให้ซีซีทำให้ศัตรูระยะประชิด พูดผิดนะครับ ต้องบอกว่าทำให้สู้ระยะประชิดได้เก่งกว่าไฟ mage นะ อาวุธต่อมาก็คือกระทาแห่งชีวิต โดย status ที่ต้องการหลักๆเลยนะ ก็คือค่าโฟกัสนะ อันเนี้ยหายากจริงครับ โฟกัสก็คือเราต้องไปหาโบเองนะครับ โดยกระทาแห่งชีวิตเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ต้องถือสองมือ และมีพลังโจมตีเวทจากระยะไกลที่ดีพอสมควร และก็ยังเป็นสายฮิวได้อีกด้วยนะ เดี๋ยวแหละข้อดีครับ โดยอาวุธนี้สามารถได้สองสายนะครับ ก็คือสายแรกเนี่ยคือเน้นใช้ skill สนับสนุนเพื่อนหรือคือสาย support ที่ 100% เลยนะ ส่วนสายที่2คือเน้นขโมยพลังชีวิตศัตรู โดยสายแรกที่ชื่อว่า Healing เนี่ย มันเป็น part โดยตรงเลยครับ part ที่เน้น support เพื่อนเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มี skill ตีอะไรเลย มีแต่ sup ให้เพื่อนอย่างเดียวเลย นะ สามารถ heal ได้ทั้งเดี่ยว heal ทั้งหมู่ แบบแรงๆนะครับ heal แบบแป๊บๆเต็มอะไรประมาณนี้ครับ หรือจะ heal เป็นแบบปาร์ตี้ก็ได้เหมือนกัน นะ ต่อมาสายที่2นะครับ Protector นะ ถ้า Healing มีไว้เติมเลือดโดยตรงนะ Protector ก็คือสายที่ buff ทีมพร้อม heal เลือดได้ คือเป็นสายที่ขโมยเลือดศัตรูแล้วก็ heal ให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับทำ damage ศัตรูบวกแจก Fortify ลด damage ที่ได้รับนะ heal ให้เพื่อนได้ใน skill เดียวอีกทั้ง buff จาก Protector จะส่งผลได้นานขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ทำ damage ศัตรูได้ด้วยแล้วก็ heal เพื่อนไปด้วยนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ ต่อมาเป็นอาวุธประเภทสุดท้ายนะครับ หรือคือถุงมือน้ำแข็งหรือ Ice Gauntlet โดย status ที่ต้องการนะครับของสายนี้ก็คือ Int โดยข้อดีของถุงมือน้ำแข็งเป็นอาวุธถือมือเดียว โจมตีพลังเวทจากระยะไกลได้ถือเป็นสายโจมตีและปั่นป่วน โดยอาวุธประเภทนี้สามารถเล่นได้2สายนะ โดยสายแรกเนี่ยคือเน้นโจมตีหรือเคลียร์ฝูง monster ส่วนสายที่2คือเน้นให้ศัตรูเสียเปรียบ และเศษน้ำแข็งมาช่วยสู้บวก buff เพื่อน แล้วก็มี อีก skill หนึ่งนะครับที่โคตรปั่นเลย เป็น skill ที่ ทำให้ตัวเองนะครับ แข็ง นึกออกไหมครับ คือเหมือนกับว่าเราแปลงร่างเป็นน้ำแข็งอะแล้วก็ ค่าสถานะ แบบพวก regen H S P regen พวก mana เนี่ยจะไวมากเลย แล้วศัตรูตีเรามาเราก็ไม่โดน damage นะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สายแรกก่อนเลยแล้วกัน สาย Ice Tempest โดยจะใช้เวทน้ำแข็งทำ damage เป็นหมู่ พร้อม slow ศัตรูเป็นวงกว้าง สร้างพายุหิมะที่ทำให้ศัตรู และทำให้ศัตรูเลือดน้อยได้รับ damage ที่ค่อนข้างแรง สายนี้คล้ายกับไฟ Mage แต่ใช้เวทน้ำแข็งในการทำ damage ศัตรูแทนที่จะเป็นธาตุไฟนั่นเอง ส่วนสายที่2 Builder เป็นสายที่ตีป่วนศัตรูมี skill สร้างเสาน้ำแข็งเพื่อยิงน้ำแข็งใส่ศัตรู มี skill Ice Shower สร้างพื้นที่น้ำแข็งที่ศัตรูเดินเข้ามาจะถูกตรึง1วิ และ slow ศัตรูต่อได้อีก จัดเป็นตัวโซระยะไกลที่ศัตรูบุกเข้าหาตัวได้ค่อนข้างยากเลยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการอธิบายเกี่ยวกับอาวุธทั้ง 11 ประเภท ก็หวังว่านะครับ ข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะทั้ง มือใหม่และผู้เล่นเก่านะ คลิปนี้เนี่ยก็ตั้งใจทำเลยนะครับ อาจจะผิดพลาดบางประการหรืออาจจะข้อมูลแบบเพี้ยนๆนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณดูคลิปผมจบ ผมก็แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ